สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาเอาชีวิตรอดกันต่อกับ Green Hell นะครับ ส่วนมิอาก็รอไปก่อนนะมิอา และเป้าหมายใน EP นี้ของเราก็คือเราจะไปตรงจุด A2 นะฮะที่มันบอกว่าอะไรนะ อะไรเดลต้าสักอย่างหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันอยู่ทางทิศตะวันออกนะ แน่นอนแคมป์เราอยู่นี่นะ ทิศตะวันออกก็คือต้องไปทางนี้ ไหน ทิศตะวันออกอ๋อนี่ไงฮะทิศตะวันออกไปทางนี้ คือเราต้องตรงไปทางนี้ไปเรื่อยๆว่าแล้วก็ อ๋อใช่ เรายังไม่ได้ต้มน้ำครับ ต้มน้ำไปก่อน หรือไม่เราก็ไม่ต้องต้มก็ได้นะแต่ว่าเราเก็บเห็ดตัวสีส้มๆไปเอาไว้กิน ส่วนเนื้อตัวนี้ ได้อีกวันหนึ่ง อันนี้ก็สุกหมดแล้วอันนี้ อีก19ชั่วโมง เก็บเก็บ เก็บเก็บเสร็จแล้วก็นี้เก็บ เอาไว้ต้ม ตรงนี้เติมฟืนแล้วก็นอนเลยฮะคืนนี้ สรุปก็คือ <laughs> กลับมาพักที่เดิม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไป โอเคฮะพร้อมร่างกายไม่โดนอะไรกัด น้ำยังพอมี ไปเลยฮะ สว่างขนาดนี้ นี่ เรามาถึงตรงนี้ที่เราต้องหาทางขึ้นฝั่งนู้น ไปเลาะทางน้ำไป มีมะพร้าวหล่นสักลูกไหมครับ แล้วเราก็ต้องดู หินด้วยฮะหินกับไม้ นี่ไงทางขึ้นฮะ นี่ทางขึ้นเจอแล้วเสร็จแล้วเราก็ตรงไปเลย งั้นแสดงว่าเราต้องลัดเลาะไปขึ้นทางนู้น อ้าวนี่ไง แหม กำลังถามถึงมะพร้าวมะพร้าวก็มาเลย แล้วก็เราน่าจะต้องคราฟธนูฮะคราฟลูกธนู ต้องการอันนี้2แล้วก็กิ่งไม้เล็ก มาเลย7ลูกเลย เรียบร้อยฮะ7ลูก ไปต่อ คราวนี้ถ้าไม่เจอหินหรือ ของกินเราก็นี่ไงฮะพูดถึงหิน <laughs> เออจะหนักแล้ว แล้วก็ไปทางนี้ฮะ ทางนี้ ใกล้จะถึงโอ้นี่ไงถั่ว ตกมาเห็นเลย ขอกินถั่วเลยแล้วกัน ไอเห็ดตัวนี้แหละ เห็ดตัวนี้แหละที่ทำเกือบตายรอบที่แล้ว กินตัวนี้ก่อน กิน กิน เราจะได้เก็บ มันต้องไปทางนี้ ใช่ไหมฮะ ถ้าดูตามแผนที่แล้ว ตอนนี้เรามาถึงตรง น่าจะน้ำตก น่าจะสุดทางนี้แหละ ที่เหลือคือเราจะขึ้นไปตรงนี้ ส่วนการขึ้นนี้ก็ต้อง มันขึ้นไม่ได้ ตรงนี้เอาขึ้นตรงนั้นได้ฮะ เนี่ย ตรงนี้ขึ้นได้ ใกล้ถึงแล้ว
How do I get up there?
อ๋อ ผมจะขึ้นไปบนนั้นยังไงเนี่ย เพราะความช่วยเหลือตรวจพบหมู่บ้านชาวเผ่าตรวจจดหมายแลมด้า สำรวจป่าเพื่อหาตะขอ สำรวจป่าเพื่อหาตะขอ ตอนนี้มันบอกให้ดูตัวดิ เนื้อตัวมีอะไร ไม่มี อ๋อ นี่ไงปิง
<sighs>
แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง โอเค หมด สำรวจเหรอ นั่นงูป่ะฮะ งูแน่เลย เพราะฉะนั้นก็ปักเข้าไปเลยนี่ฮะ แล้วก็แล่มัน อร่อยครับ เปิดพิสดาร สงสัยเราต้องสร้างแคมป์ตรงนี้ก่อน ตอนนี้กินหมดท่านไอ้ก็กิน เรียบร้อย แล้วก็ย่างซะ อ๋อ รังนกมันอยู่นี่ครับ เป็นเชื้อไฟ แต่เราจะเก็บไว้นั่นแหละรังนก เพราะว่าเราไว้สำรอง หลังจากเราไม่มีใบ พวกเชื้อเพลิงนะ แล้วก็ ย่างเนื้องู แล้วก็ดื่มน้ำซะ ส่วนอันนี้เราก็จะทำอีกลูกหนึ่งเอาไว้เก็บน้ำ เพราะฉะนั้น ก็คาบเลยสิครับ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำแล้วก็เก็บมัน แต่ตรงนี้เราต้องหาที่ปีน ซึ่งที่ปีนนี่ ไม่รู้ว่าอยู่ในถ้ำข้างหน้านี้เปล่า อันนี้ทิ้งไว้นี่แหละ จะได้เป็นจุด เอาไว้มาเติมเลือด นี่ฮะมันมีถ้ำตรงนี้ ไม่ใช่ถ้ำ งั้นจะน่าจะข้างหน้านู่นนะฮะ อ้าว อาหารอย่างดี นี่ถ้ำนี้ แล้วก็มีไอ้ตัวนี้ ปุ๊กเข้าให้ เอ๊ะเนื้อ ปุ๊บ ไม่โดน ตรงนี้ไปไม่ได้ อ๋อ นี่ไงแร่ คือแร่เหล็กอยู่ตรงนี้ ถ้างั้นถ้ำนี้ก็คือถ้ำแร่เหล็ก เราจะจำเอาไว้ เป้าหมายต่อไปของเราเหรอฮะ อาจจะต้องนู่นนะฮะ ตรงข้ามเลยฮะ เราจะไปแวะแคมป์นี่ ตรงนี้มัน ทำไมเหมือนมันออกจากตรงนี้ไม่ได้เลย มันต้อง ออกทางนี้เหรอฮะ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลัดเลาะไปตามนี่ ไปดูนะ แล้วไปลองออกตรงนี้ดู เผื่อมันจะมีเรือมีอะไรแถวนู้นข้างนอก ไปครับ นี่คือ ถ้าจะไปมันต้องไปทางทิศ ตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือ โอเคฮะ เข็มทิศตะวันตก เฉียงเหนือฝั่งนี้ ส่วนไม้พวกไม้ก่อไฟเราจะไปหาข้างหน้าแล้วกัน มันหนัก เนี่ยลัดเลาะภูเขาไป เดี๋ยวก็จะเจอ อะไรสักอย่างละมั้ง ตรงนี้ไม่มี ข้างหน้าอุ๊ย อะไรเนี่ย อันนี้เราเจอก่อนหน้านี้ก็คือร่องรอยพื้นเมือง แล้วก็จุดที่เขาให้มา ปีนขึ้นนะ แต่เรายังไม่มีไอ้ตัวฮุกนั่น แล้วก็ตัวนี้ ต้องมีฮุกเหมือนกันนะ จบแล้ว มันก็ต้องไปตามทางนี่แหละลัดเลาะไป มันต้องมีทางข้ามออกไปดีฮะ ส้มป่า เห็นแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวปาก ได้ พริกเกลือสักหน่อยเอาหนักเลย ไอ้นี่คือเห็ดที่สามารถทำให้เราแบบ ล้างปรสิตที่มากับน้ำได้นะ ถือว่าดีนะเห็ดตัวนี้ พอเราออกจากตรงนี้ได้เราก็จะสร้างแคมป์ เป็นแบบเอาไว้สำหรับเก็บของเก็บอะไรพวกนั้นก่อน ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นอกจากไปเรื่อยๆกัน นี่ก็เช้าแล้วครับไปตามหาฮุกได้ คราวนี้เป้าหมายของเราก็น่าจะเป็น โซนไหนล่ะฮะ ในเมื่อมันออกไม่ได้ หรือว่าต้องมาดูตรงนี้ฮะตรงสุดเส้นทางน้ำนี้ว่ามันมีทางทะลุไหม ไปฮะ เลาะตามภูเขาไป เหมือนตรงนั้นจะเป็นทางให้ฮุกขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยทัว นี่ฮะทางฮุกขึ้น โอ้ โห เรียบร้อยฮะ น่าจะต้องตามหายา ติดพิษคูณ2นี่ไงฮะ แปะไม่ได้ด้วย ว่าแล้ว ต้องหาดอกที่มันเป็น ม่วงๆนะฮะ ตอนนี้หาดอกก่อน ดอกม่วงๆตั้งๆ โดนจนได้
God, I'm thirsty.
โอ้โห รอดครับ ยังรอดอยู่ แต่ว่าเสียน้ำไปเยอะเลย ดื่มตัวนี้ไปเลย อ้าวมีแผลติดเชื้ออยู่ตรงนี้ แล้วมันจะทำไงฮะกับแผลตัวนี้ ครับ หนอนพยาธิ ใช้เข็ม กระดูกหรือก้างปลา ก็คือใช้เข็มหรือกระดูก ต้องกลับบ้านแล้วก่อนนะครับตอนนี้ หาวิธีรักษาแผล ยังไม่ทันอะไรเลยติดเชื้อทะละแผล มีหนอนในแผล เก็บได้เลย โอ้นี่ไงครับเข็มกระดูก ก็คือเราต้องเก็บครับ ในเมื่อเราเก็บแล้วเราก็น่าจะรักษาตัวเองได้แล้ว เข็มกระดูกอยู่ไหนล่ะ จิ้มออก แล้วก็ปิดแผล นี่ฮะ แล้วตรงสุดทางหมู่บ้านจะเป็น รูไม่แน่ใจอุ๊ย ไม่แน่ใจว่ามันต้องทุบออกหรือเปล่า งั้นเราจะตรงไปนี่เลยฮะตรงไปที่ เราจะตรงไปที่ตรงนี้แล้วลองทุบดูว่ามันเข้าได้ไหม ทางเหนือ ทางนี้ไป นู่นฮะ ลองไปทุบดู มันบอกว่าอะไรฮะ หรือว่าเราต้องทำยาดื่มแล้วมันก็ จะฟื้นความทรงจำอย่างนี้เหรอ ไม่รู้ฮะลองดูฮะ เนี่ยลองก่อไฟดูเลย เสร็จแล้วเราก็ต้อง ก่อไฟเล็ก อย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ใส่สูตร ไอเทมที่ต้องมีคือสูตร เราไม่มีสูตร นี่ไงครับสูตร เราต้องไปอ่านตรงนู้นก่อนนะฮะเมื่อกี้เนี่ยแล้วมันก็ได้สูตรมา ชาคูน่า ชาคูน่าเป็น ใบที่มันมีเม็ดเล็กๆอยู่ข้างบน สีแดงๆชาครูน่า ไม่เห็นหน้า เห็นแต่ส้ม แถวนี้ไม่มี ถ้าเห็นมันจะเด่นมาแต่ไกลเลยครับเพราะว่าดอกมันเป็นสีแดงๆเลย ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ฮะมันดอกไม้ประดับ วิ่งจนวนกลับมาที่เดิมแล้วยังไม่เจอเลย ไอ้ดอกนี้ไม่ใช่ เหมือนจะเจอตำแหน่งใหม่ฮะ อ๋อ มันเป็นถ้ำที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ มีไอ้ตัวนี้อยู่ด้วย เนี่ย แล้วก็หินอัคนี เอากิ้งก่านี่นะ แต่มันเหมือนจะไปได้ครับ ฝั่งนี้ไปได้ แต่ก็ตัน น่าจะเป็นเหมืองแร่ เหมืองเอาไว้ขุดแร่ เนี่ย ตามไอ้กิ้งก่ามันก็ออกไป สรุปก็คือถ้ำเอาไว้ขุดแร่เฉยๆฮะ ไม่มีอะไร ตามหาชาคูน่าฮะ ต้นไม้แดงๆ ไม่เจอครับ ต้นชาคูน่า ครับ สำหรับใน EP นี้เราก็คงต้องขอพักไว้แค่นี้ก่อน <laughs> หลังจากที่เราตะเวนหา ไอ้ส่วนผสมทำน้ำยาฮะ ยาที่อะไรนะ ยาที่ต้องใช้หม้อของหมอนะฮะ เพื่อฟื้นความทรงจำ แต่เราหาดอกไอ้นั่นชาครูน่าไม่เจอฮะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ก็วิ่งหาไปทั่วแล้ว แล้วก็ตรงจุดที่เอาตะขอสำหรับปีนนั่นมันเหมือนมันจะปิดอยู่นะฮะ น่าจะต้องไปหาดูวิธีก่อนนะว่ามันเข้ากันยังไง สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์และพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ